ชอบจริงเอางุ่นเนี่ยเอาหุ่นกระเด็นไปนู่นละ พลาดไหมคะอ่ามป้อนหมาม้าหน่อยป้อนหน่อยป้อนหมาม้าหน่อยหมาม้าความมัมมั่อเลยหรือหมามั่มมัมหน่อยอ๋ม บ้ายยอหรือบ้ายอตาตาชอบกุิยัางหุ่นแดงเก่งตังเลยฟันตองจีอืมอ้าวอาติ้งย่งหุ่นไหมต่อร่อยไหมคะคือสองนาที